การติดตามราคาน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้คนในปัจจุบันแต่ละวันความเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตและการใช้จ่ายของเราและวันนี้ 5 ตุลาคม 2568 เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ราคาน้ำมันวันนี้มีการปรับลงในหลายชนิดตามข้อมูลจากบริษัทมหาชนะจำกัด บริษัทบางจากจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำมันใหญ่ในประเทศไทย มีการปรับราคาลงในกลุ่มดีเซลและแก๊สโซฮอล์ต่างๆ ดังนี้ แก๊สโซฮอล์ 95 จำหน่ายที่ราคาลิตรละ 32.15 บาท แก๊สโซฮอล์ 91 จำหน่ายที่ราคาลิตรละ 31.78 บาท ดีเซลล่าสุด จำหน่ายอยู่ที่ลิตรละ 31.44 บาท ปรับลงลบ 0.50 บาท ดีเซลไฮพรีเมียม S ราคาลิตรละ 45.64 บาท ปรับลงลบ 0.50 บาท แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นในการติดตามราคาน้ำมันมีข้อสงสัยและความเปลี่ยนแปลงอีกมากมายที่ควรให้ความสนใจ แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่มีการปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่มีราคาที่ลดลงจากราคาปกติคือลิตรละ 27.89 บาท นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปิดเผยว่ามีการปรับปรุงเชื้อเพลิงใหม่ที่มีประสิทธิภาพและราคาที่ดีกว่า แต่ที่นี้ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมราคาจึงลดลงจากราคาปกติ มีการปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ราคาก็ลดลงมีความเป็นไปได้ว่ามีการเปิดตัวเชื้อเพลิงใหม่ที่มีประสิทธิภาพและราคาที่เหมาะสมกว่า หรือมีการปรับปรุงเพื่อให้มีการใช้จ่ายน้ำมันน้อยลง แต่ถ้าเป็นเช่นนี้ทำไมราคาก็ต้องลดลงด้วย มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่และควรให้ความสนใจ และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้งก่อนที่คุณจะตัดสินใจใช้เชื้อเพลิงใดบ้างการตรวจสอบราคาจากบริษัทตัวแทนจำหน่ายเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ควรตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้งเพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด นอกจากนี้ยังมีภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานครที่ยังไม่รวมในราคาด้านบน ซึ่งจะมีผลต่อราคาที่สุดท้ายที่คุณต้องจ่าย เมื่อได้รับความรู้เกี่ยวกับราคาน้ำมันล่าสุดแล้วคุณจะตัดสินใจใช้เชื้อเพลิงใดบ้าง และคุณคิดว่ามีการปรับปรุงเชื้อเพลิงใหม่ที่มีประสิทธิภาพและราคาที่ดีกว่าหรือไม่ มีความเป็นไปได้ว่ามีการเปิดตัวเชื้อเพลิงใหม่ในอนาคตใกล้ แต่ถ้าเป็นเช่นนี้มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง มีคำตอบหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปรับปรุงเชื้อเพลิงใหม่นี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับราคาน้ำมันวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมัน มีคำตอบหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานคร มีความคิดได้เห็นอย่างไรกับการติดตามราคาน้ำมัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้จ่ายน้ำมันในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้จ่ายเงินในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันและความเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันและความเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันและการใช้จ่ายเงิน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันและความเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันและการใช้จ่ายเงินและการใช้จ่ายเงินในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการ ใช้ชีวิตในปัจจุบันและความเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันและการใช้จ่ายเงินและการใช้จ่ายเงินในปัจจุบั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 นและ การใช้จ่ายเงินในปัจจุบันและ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 การใช้จ่ายเงิน ในปัจจุบันและการใช้จ่ายเงิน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